สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกคน นี่ก็พบกับต้นกล้าคือเก่าพี่น้อง ใส่หมวกข้างใน สิพาพี่น้องไป พาพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันวิธีใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอยู่คลองพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำคลอง ไปสองคนกับน้าบ่าวสิไป ใส่เบ็ดปลาหลาด ไปเบิ่งกันว่าสิเป็นแนวใด คือปลาหลาด หยังปลาหลาด <laughs> ปลาหลาดบ่คือปลาดุกปลาดุกบ่คือปลาหลาด รถปลาหลาด คือปลาล้วนแหลวนี่ หลาย กำลังขึ้นรถจักร เนี่ยบ่ได้อัดหัวสัตว์ไปโด รถจักรไปสองคน อันนี้เป็นวัดบ้านหนองบัวทาเด้อพี่น้องเด้อ วัดบ้านหนองบัวทา กำลังฮอดบ้านหนองบัว กำลังฮอดครัว ความไปใช้บ้านน้องยอบ้านน้องอุดม ไม่บ้านน้องยอบ่พี่ กำลังฮอดบ้านกำลังฮอดบ้านน้องอุดม บ้านน้องบัวทาคุมบ้านโนน สี่แยกสี่สี่แยกบ้านโนน สี่แยกทางลงคลอง สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว โอ้ย ตะพังสั้นแต่ว่า ขี่ลงกันคลองเลยเลย มีทางลงคักแน่พี่น้อง อันนี้ทางลงแม่น้ำคลอง โอ้ย วิทยาเท ว่าต้นกล้าลงยาพี่น้องอุ้ย วิทยา นี่เฮือนสูงนี่โอ้ยเฮือนเจ้าเห็นสูง จอดใช้ เฮือไอ้ใส่เหือ เออได้เห็นเหือเลย ฮอดแม่น้ำคลองแล้วพี่น้อง จะรู้จักกันไปเทิงพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าเสียรถใหญ่ลงมานี่ เขาเจ้ารถรถลงมาแก้เครื่อง รถใหญ่เขาเจ้าเที่ยวลงมานี่ตลอดเขาเจ้าลงมาแก้เครื่อง แล้วมันกรีดเลยรู้จักไปเทิง อันนี้ฮอดแม่น้ำคลองแล้วพี่น้องนี่แม่น้ำคลองพี่น้องนี่ อันนี้เหือเฮาเองนี่ เหือของบาตุนกาพี่น้อง อันนี้เหือของบาตุนกา เฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ยเหือนี่กะ บาตุนกาเฮ็ดเองเหือนี่เฮ็ดกับบาวตะพี่น้อง เฮ็ดนำกัน สองคนสามคน บาวตะ เหือเล็กพี่น้อง เสื่อมเอง กำลังกล กลขี้กระเดือนพี่น้อง กลใส่เดือนทั้งนั้น เรากำลังกลใส่เดือน เสียบไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ดโอ้ย เอากี่เดือนแบบนี้วะเดือนงาววะ เอากี่เดือนบ่ น้ำขึ้นลายลิ ทางพุ่นเป็นเป็นพังไทยเด้อ แม่น้ำโขงแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงถ้าพุ่นสิเป็นฝั่งไทยอู้น้ำติงแห้งแท้วะน้ำไหลแห้งๆน้ำคลองขึ้นเครื่องพังแล้วน้ำคลองขึ้นเครื่องพังตอนนี้ลมแห้งแห้งลมแห้งพี่น้องลมแห้งลมมันมาตามสายคลองมันมันมันมุ้ยแนวบังเนี่ยมันลมมันมาตามแม่น้ำคลองมันมาตามสายคลองมันแปนลมมันพัดแห้งคืออยู่มันบ่คืออยู่อันตามป่าตามดงมื้อนี้คือคือฝนสิตกพี่น้องคือฝนสิตกมืดครึ้มฟ้าท้องหลายเห็ดปวกออกเรือก็พายเอาเพราะว่าบ่ได้เอาจักรลงมานำจักรเรือบ่ได้ถือมานำบ่ได้แก่จักรลงมาเอาแต่ไม้พายพายเอาก็ได้พี่น้องพายไปก็ได้แต่ก็เมื่อยบ่คือใช้จักรขั้นตอนใส่เบ็ดมันก็สิยากแหน่พี่น้องบางตอนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งเป็นบางตอนเพราะว่ายากพายเรือบ่มีคนถือกล้องให้น้าบ่าวสิเป็นคนใส่เบ็ดบ่าวต้นกล้าสิเป็นคนพายเรือเนาะก็สิมันก็สิยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้โอ้ลมแรงแท้หนาวอีหลีลมหนาวพี่น้องมันพัดมาจากพู้นฝั่งไทยลมขึ้นน้ำติงแห้งขนาด เบิ่งวิธีใช้เบ็ด เดเบ็ดเดเบ็ด แบบเบ็ดแบบบ่ได้มีคันเด้ เบ็ดบ่มีคัน บ่มีคันเบ็ด เฮ็ดป้อมเอา มีแต่เสือกแล้วก็มัดใส่ตุกน้ำ มัดเบ็ดใส่ขวดน้ำแล้วก็หย่อนลงแล้วก็ปาไว้เลย ที่เบ็ด เบ็ดบ่ต้องใส่คัน ทิ่มสิขึ้นโคก ใช้แต่บ่งเดียวและสองคันสองอัน ขึ้นเนื้อขึ้นใช้บางเนื้อ ไปเหือมือเดียวเจ้า พายเรือมือเดียวเซ้ย ใส่เบ็ดเลาะพัง เรียบเลาะพัง เรียบเลาะพังโค้งพังคลอง เรียบร้อย ใส่เบ็ด ปอนลงปอนลง บ่ได้เสียบ บ่ได้ใช้คัน เขาเอิ้นว่าหย่อนเบ็ดบ่แม่นใส่เบ็ด หย่อนเบ็ด เอิ้นว่าใส่เบ็ดก็ได้ มาลุ้นกันว่ามันสิได้จักโต ว่ามันสิถูกจักโตหมานบ่เด้พี่น้องนี่หมานหรือบ่หมานก็ไปลุ้นกัน ไปเบิ่งกันสิได้จักโต ใช้เวลาบ่เหิงได้นี่ ใส่ไปสุดแล้วก็ยามกลับมาโลด บ่ได้ว่าใส่แฮมคืนคือเบ็ดกบ เบ็ดกบนี่ใส่ ใส่แต่เว็นนี่ รอบค่ำแล้วยามดึก ต้องได้ยามรอบดึก นี่ใส่ไปยามกลับมาโลดได้ น้ำคลองขืนท่วมงาไม้งาต่อ มันท่วมอุ้มมันนี่บ่ได้นี่ ค่ำคืนในลายนี่ท่วมอุ้มบ่ได้นี่ ท่วมอุ้มตัวนี้ แต่เก่าท่วมอุ้มตัวนี้ ท่วมกุกไม้ตัวนี้กุกนี่ แต่เก่าค่ำคืนลาย หมากอันนี้กินได้ป่าวะ กุกเองวะคืออื่นจะกุกอิหยังอัน ลงชื่อมัน หมากมันเป็นผัวเป็นผัวอยู่ จานเบื่อบ่เคยกิน นี่เหมือน เหมือนหมักตำแยเลย นี่คือหมักตำแยนี่ หมากอิหยังวะ นี่ ภาษาลาวว่าหมักตำแยภาษาลาวว่า ภาษาไทยนี่ว่าอุ้ยปลาปลาบอดนี่ ปลาอันบอดนี่ ปลาบอดคือเมื่อกี้นี่ ตื่น ภาษาลาวว่าหมักตำแย ภาษาไทยว่า มามุยมามุย มามุย ภาษาลาวหมักตำแยคล้ายๆชื่อบ่แม่นเด้ออันนี้บ่แม่นมามุยบ่แม่นหมักตำแย เพราะมันคล้ายๆชื่อ พวกตำแยปานนี้คั้นแล้ว อันนี้ปลานิลไผเน่าใส่ถุงยางไว้นี่ เขาไว้เฮ็ดเหยื่อเบ็ดได้นี่เขามักไว้ ใช้แต่มุงเดียวแท้ผู้สามอันสี่อัน ซุ่มลงมุงเดียว ใส่ซุ่มลงเลย มื้อนี้ บ่าวตะบ่ได้มาบ่าวตะ ค่าดำนาดำนายังบ่แล้ว ฉันนี่มาสามคนเลย โอ้สี่อันเลย ใส่ลงมุงเดียว สี่ห้าแล้วจัก ใส่ซุ่มลงเลย ลงเข้าไปจ้ะ โอ้ถึกปลาตัวหนึ่ง ถึกตัวเดียว ผู้ เบ็ดยาดอกร้อนจักลังวะ สองสามสี่ห้าหก หกลังซุ่มลงมงเดียว เบ็ดหกลังอัน หยอดลงมงเดียว เราได้เราก็ได้ปลาหลาดตัวเดียว ถึกตัวหนึ่ง ใส่เลยก็นั่งเผาเลย ใส่นั่งเผาพอ <laughs> มันของหักใหม่ น่าจะเช็ดแล้วปลาหลาดนี่ ปลาหลาด คือปลารดแหลว รดแหลวคือปลาหลาด คล้ายๆกัน ปลาปลาหลาดมันสิเป็นด่างมันสิเป็นลายๆปลาหลาด ตัวใหญ่กว่าปลารดแหลว อยากปลารด ปลาหลาด โอ้ เสียงเหือบ่ เริ่มต่ำกัน อ่า เสร็จแล้วตัวหนึ่งได้ปลาหลาดแล้วตัวหนึ่ง
ประมาณคือ
ได้คืบหนึ่ง สามเซน น้อยได้นี่ตัวน้อยได้นี่ปลาหลาด ธรรมดามันตัวใหญ่กว่านี้อีก ตัวเมมันตัวใหญ่เมตัวใหญ่มัน ได้ตัวเดียว มัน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  ตัวหนึ่งแล้ว ผู้ หกหกหลังได้ ใส่หกหลังลงหมองเดียวเลย เที่ยวนี้ก็สองหลังสามหลัง เป็นสิบ นับเบิ่งนะเป็นสิบ ตั้งแต่ปากห้องเข้ามานี่ เริ่มแต่ปากห้องเข้ามานี่นะ สิบหลัง ซุ่มลงหมองเดียว ใส่ซุ่มลงเลย มันของบ่ แล้ว ของมองเขา มองขาแต่ปีแล้ว อันนี้ห้องห้องสุด สุดห้อง หัวห้อง รอถ่ายอีกจักหน่อย รอถ่ารุ่นอีกว่าสิได้อีกจักโต ยามเบ็ดเลาะมื้อสิฮอดหลังสุดท้ายเลย บ่ถือ บ่ถึกได้ปลาตัวเดียว มันบ่ถึกมันบ่ถึกพี่น้อง ถึกปลาตัวเดียวนะปลาตาบอด สงสัย <laughs> ปลามันตาบอดเนาะกินเบ็ดปลาตัวเดียว ตื่นคือบ่เห็นถือกว่ะ ยังเบ็ดยังเหลือเบ็ดสองหลังสุดท้าย ยามมาเลยจากหลังวะ ประมาณ ประมาณสิบหลังสิบกว่าหลัง เบ็ดสิบปลายหลัง บ่ถือจักหลัง ได้ปลาตัวเดียว รอลุ้นกันสองหลังสุดท้าย กำลังยามอยู่ กำลังเก็บ เก็บเบ็ดแล้วเมื่อได้บัดนี้ เมื่อบัดนี้ได้ปลาตัวเดียวแล้วก็เมื่อ นั่นสุดท้ายได้ตัวหนึ่งเด่นได้อีกตัวหนึ่ง พอดีสองตัวบัดนี้ มาถึงหลังสุดท้ายโอ้ย ยังอีกหลังหนึ่งบัดนี้ถึกนะแม่ ขอให้ถึกปลาเด้อหลังสุดท้ายนี่ <laughs> ได้สามตัวก็ยังดีเลยมาสองคนจะได้สองตัวนี่บ่ เพราะว่ามาสองคนจะได้สองตัวคนละตัว เมื่อปิ้งกินคนละตัวก็พอ <laughs> ได้ปลา มาสองคนได้ปลาสองตัว หลังสุดท้ายถึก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  ถึก ถึก ถึกเด้อถึกเด้อหลังสุดท้ายนี่ ถึกนะแม่ ขอให้ถึกป่า ไปลุ้นกัน กำลังสิเอาเบ็ด กำลังสิเอาเบ็ดแล้วพี่น้องกำลังสิเอาเบ็ดแล้วกำลังสิดึงขึ้นมาแล้ว ลุ้นกันลุ้นกันหลังสุดท้าย ถึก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  ถึก ถึก ถึกไปจัก ถึกหรือบ่ถึกถึกหรือบ่ถึก ถึกหรือบ่ถึก ถึกหรือบ่ถึกถึกหรือบ่ถึก ถึกหรือบ่ถึก ลุ้นกันเร็วๆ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  ดึงขึ้นมาเร็วๆดึงขึ้นมาเร็วๆสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด ถึกหรือบ่ถึกลุ้นกันถึกหรือบ่ถึกสุดท้ายหลังสุดท้าย ถือหรือบ่ถือไปลุ้นกันถือหรือบ่ถือวะดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้วดึงเบ็ดขึ้นมาแล้วดึงเบ็ดขึ้นมาแล้วถือหรือบ่ถือดึงเบ็ดขึ้นมาแล้วดึงเบ็ดขึ้นมาแล้วมันหกแห้งพี่น้องมันหกแห้งเอาขึ้นมาหยามของเครือเครือลายหากไม้ลายถือหรือบ่ถือเบิ่งกันสุดท้ายท้ายสุดหลังสุดท้ายเบ็ดหลังสุดท้ายโอ้สุดท้ายท้ายสุดถึกอู้สุดท้ายได้สามตัวบัดพอดีสามตัว
ตัวใหญ่กว่าเก่า
ตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้โอ้ได้ตัวใหญ่กว่าหมู่โอ้มานสุดท้ายบัดสิมาพี่น้องนี่มามานแถวนี้แม่นแท้มาใส่แถวนี้ไปใช้แต่มุงเดียวสุดท้ายได้ปลาหลาดสามตัวโอ้มานแล้วมาสองคนได้สามตัวหนึ่งไม่แท้มาใส่แถวนี้มันมันอยู่ในโพดอยู่ในห้องโอ้โหโหค่ะใส่ในห้องเป็นสิบหลังอยู่ในห้องมุงเดียว
มือหมองใส่
พี่แท้หาเราใส่แถวนี้พวกทั้งลุ่มดีสุดท้ายท้ายสุดนี่ปลาหลาดได้สองตัวสามตัวตัวอยู่ในทางตัวหนึ่งรวมกันเป็นสามตัวเมื่อบาท
พอกิน
พอกินแล้วพอดีปิ้งก็ตำบักทั่วโอ้สุดยอดนี่เบ็ดเฮาเมียนวิธีเมียนเบ็ดเมียนแบบนี้แหละง่ายๆมือหน้าแก้มือใหม่มื้อนี้สิมื้อหาเฮ็ดตุ่มกบเตรียมตุ่มกบหาใส่ตุ่มกบพี่น้อง
ด่วน
โอ้มื้อนี้ด่วนๆมาแบบด่วนพอคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า